วัสดีค่ะ พี่เป็นอันนี้เป็นไมค์นะคะ อันนี้นะคะ พี่จะมาบอกว่าวันนี้พี่จะมาทำโจทย์สองคู่ดูตอนนี้นะคะแม่ปอของ อะไรเนี่ย ต้องเสียเวลาค่ะ โอ้ my god ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวทิ่มตา โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอเค โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโจทย์สองข้อนะคะจะเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำกันเลยค่ะ สูตร ทุกคนดูนี่ค่ะ อ่านว่าอะไรคะ เดี๋ยวพี่จะบอกให้อ่าน
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> อันนี้เสียงแม่ปอนนะคะ ทุกคนก็สามารถบอกได้นะว่านี่อะไร อันนี้อ่านว่า เป็น เจ็ด พี่ต้องดูก่อนว่ากี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักนะคะ ก็ต้องเป็นอ่านว่า เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ลบกับ สอง ลืมใส่ลูกน้ำ <laughs> เอาเอาดินสอดินสออีกต้องใส่ลูกน้ำทุกคนก็ อยากจะรู้นะคะว่า ลูกน้ำอ่ะมันจะมันจะทำให้ ตัวเลขที่มันเยอะๆอ่ะเขาจะช่วยมันจะช่วยให้เรา อ่านได้ค่ะ เพราะว่าลูกน้ำมันช่วย ค่ะ แล้วแล้วก็อีกอีกข้อหนึ่งนะคะเป็น สองหมื่นหนึ่งสองหมื่น อะไรรู้ไหมคะ ศูนย์ สองหมื่น หนึ่ง สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ แล้วป๊าก็แล้วพ่อพี่ก็ รู้สึกมองหน้าพี่อยู่ไม่ใช่ แล้วก็
ป๊าป๊าหลับอยู่จ้ะ
อ๋อป๊าป๊าหลับอยู่ แล้วก็แล้วพี่ก็จะมาปลูกกันเลยค่ะ พี่พี่ต้องทำให้ได้ก่อน พี่ต้องเอาลูกอม ค่ะ ศูนย์บอกว่าศูนย์บอกไม่ใช่เก้าบอกว่ามาลบกับฉันสิศูนย์บอกว่าไม่มีค่าค่ะ นี่ค่ะศูนย์ไม่มีค่า ศูนย์ไม่มีค่า ศูนย์ไม่มีค่าก็ต้องไปยืมห้า ห้าก็เลยเหลือสี่ พี่เขียนกับด้านได้นะ มันก็เลยเหลือสี่ตัดไปเป็นเหลือสี่นี่ก็เหลือ สิบค่ะ นะคะ เหลือสิบนะคะ แล้วแล้วก็ค่อยมาแล้วก็มาเริ่มมาบวกกันค่ะ เริ่มมาลบกันค่ะ แล้วเก้าก็บอกว่าลบกับฉันได้ยังเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหาคนอื่นแล้วนะศูนย์ก็บอกว่าได้ได้แล้วฉันได้มาสิบเลย เก้านะคะก็ เก้าบอกว่าโอเคนะคะแล้วก็ มาลบกันค่ะ เก้าแล้วก็ เก้าแล้วก็สิบนะคะเหลือหนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะ แล้วก็
ต่อ
เออแล้วมันหันไปทางไหนเนี่ย มันหันไปทางนี้ได้ นะคะสิบนะคะ สิบ สิบ สิบนะคะ แล้วก็แล้วแล้วห้าแล้วสี่ลบห้าได้ไหมสี่ลบไม่ได้สี่สี่ลบห้าไม่ได้สี่สี่ลบห้าสี่ลบห้าไม่ได้เพราะว่าตัวตั้งมันน้อยกว่าค่ะ แล้ว ตอนนี้แล้วห้าก็บอกว่ามันลบชั้นสิมันลบชั้นสิ แล้วอะสี่ก็บอกว่าไม่ได้อะฉันจะได้ถึงกับนายแล้วแต่ฉันยังไม่ถึงเลยอะ แล้วเขาก็บอกว่าโหเอ้ยทำไมเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย สี่ก็เลยไปยืมอันนี้นะคะพี่จะไม่เข้าใจนิดหน่อยค่ะต้องกระซิบว่าเดี๋ยวพอพี่จะตื่นโอเคปะ นะคะโอเคนะ พี่ต้องกระซิบนะโอเคไหม โอเค แม่พี่ต้องไปใจแม่สอนนะคะที่จริงแม่เป็นคนตายโอเค สองสี่ไปยืมสองได้ไหมคะ ตอบว่าได้เหลือไม่ได้
ไม่รู้ค่ะ
ติ๊ก
ไม่ได้ค่ะ
ตอก ติ๊ก ตอก นะคะ ไม่ได้เหรอ สี่สี่สี่ยืมสองไม่ได้ ก็แปลว่าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวตัวตั้งของสอง ไม่มี มันมันน้อยกว่าค่ะ สองก็เลยไปยืมแปด สองก็เลยไปยืมแปดใช่ไหมคะแล้วก็ สองไปยืมแปดเสร็จสองสองสองก็บอกว่าขอไปยืมแปดแปดก็ได้ แปดก็เลยเหลือ จอดอเอดอเจ็ด เจ็ดค่ะเจ็ด พี่น้องๆน้องๆก็ว่าทำไมในห้องนี้มันเงียบมีแต่เสียงพี่คนเดียวอะ คนที่ถ่ายคือใครรู้ไหมคะก็เพราะก็เป็นแม่ค่ะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ คนที่เสียงมันเป็นเมื่อกี้อ่ะก็เพราะว่าเสียงแม่อัดเสียงทำเสียงค่ะ ทำเสียงให้เป็นผู้หญิงนะคะเป็นเด็กมันเป็นเด็กอายุแค่แปดขวบพี่ก็แปดขวบนะคะ แล้วก็นะมันก็ตอบ สี่ลบสี่ สองก็เหลือสิบสองค่ะ เพราะว่ามันไปยืนเจ็ด สี่ก็บอกว่าเฮ้ยเธอลืมฉันไปแล้วเหรออีสี่สอง สี่สองก็บอกว่าอ๋อลืมไปเหลือสิบสอง เธอ สี่ผู้หญิงสี่อ่ะเป็นคนผู้หญิงสี่ก็บอกว่า โอเคเธอยืมเธอฉันขอยืมหน่อยเธอตอนนี้เธอเยอะแล้วเขาบอกว่าโอเค ตัดเป็นสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็กลายเป็น อันนี้พี่ก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้หน่อยๆค่ะขนาดขนาดพ่อพี่ยังสอนน่ะพี่ก็ประมาณก็ยังได้ค่ะเพราะว่านี่มันไม่ยากอันนี้มันยากกว่า สี่ก็เลยเหลือสิบสี่ค่ะ แล้วก็มามาเริ่มลบกันแล้วค่ะ อุ้ยหนาว โอเค ห้าแล้วหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นะคะก็เหลือเก้าค่ะ เก้าค่ะ เก้า เก้านะคะหนึ่งแล้วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อู้สิบสิบสิบ สิบอันนี้แม่อันนี้เป็นสิบจริงๆป่ะสิบสิบจริงๆไหม
จะเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้ตรงนั้นได้สิบสี่ อืมเคเค
สิบสิบก็เอาไปใส่เจ็ดเหรอ
ไม่ไม่ไม่สิบเอ็ดละลูก
อันนี้ช่วงคราวนี้มันจะไม่รู้หน่อย นะทุกคน เดี๋ยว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 ปิดก่อนปิดปิดไม่ใช่ปิดไม่ใช่ปิดวิดีโอนะ
อ๋อ เอาเป็น อี พี หนึ่งแล้วเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
ใช่เดี๋ยวมาจะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะตอนนี้เดี๋ยวพี่จะแบบต่อมาจะเร็วๆพี่แม่พี่ก็จะเก็บไว้ดูค่ะ นะคะ
บ๊ายบาย
ให้แม่ให้แม่นี่แม่ถ่ายนะคะ เดี๋ยวพี่จะต่อ อี พี สองเร็วค่ะ
โอเค
เร็วมากๆเลย นะคะ อี พี สอง
บ๊ายบาย
จบแล้วค่ะ